บรรยากาศของการปฏิบัติธรรมนะครับ เริ่มต้นด้วยพระอาจารย์สุเวช ปัทมวังโสครับ ได้แนะนำความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับสมาธิหรือว่า meditation ทั้งยังได้แนะนำรูปแบบของการนั่งสมาธิที่ทุกคนสามารถทำได้อย่างง่ายๆสบายๆ นั่นคือหลักสี่สอครับ อันได้แก่สติ สบาย สม่ำเสมอ หมั่นสังเกต โดยมีจุดประสงค์นะครับเพื่อให้ใจมาหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด พร้อมกันนี้พระอาจารย์สุเวชนะครับ ท่านก็ยังได้แนะนำให้ชาวท้องถิ่นได้ปฏิบัติธรรมนอกรอบ ด้วยการทำอารมณ์สบายให้กับทุกช่วงจังหวะของชีวิต จากนั้นพระอาจารย์ได้เปิดโอกาสให้ชาวท้องถิ่นได้เข้าสู่ช่วงของ คิว แอนด์ เอ นะครับ คือ Question and Answer ถามตอบแบ่งปันประสบการณ์ภายใน รวมไปถึงท่านใดนะครับที่ติดปัญหาในการปฏิบัติธรรม ก็จะได้รับการแก้ไขด้วยนั่นเอง บรรยากาศของการนั่งสมาธิในครั้งนี้ครับ ก็เป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ ชาวท้องถิ่นที่เดินทางมาร่วมกิจกรรม ก็ต่างมีความสุขและก็สบายใจที่มาร่วมกันปฏิบัติธรรม ทั้งยังมีความตั้งใจนะครับ ที่จะไปเชิญชวนบุคคลอันเป็นที่รักมาร่วมกิจกรรมในโอกาสต่อไปด้วยครับ